เฮ้ยข้าวสารเปลี่ยนไปคนลืม สิ่งสวยงามในอดีตความคลาสสิกความเก่าความขลังของมันอ่ะผมว่านี่สำคัญนะอะไรที่สมควรเปลี่ยนมึงไม่เปลี่ยนเฮีย สวัสดีทุกคน ตอนนี้พบกับมันลี่ไลฟ์นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ข้าวสารนะครับเฮ้ยข้าวสารเปลื่ยนไปข้าวสารเปลื่ยนไปมากเลยทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะมันจะมืดหน่อยนะเพราะว่ามาอยู่ตอนมืดนะครับข้าวสารเปลื่ยนไป โอเคข้าวสารเปลื่ยนไปมากเลยเขาทำถนนใหม่นะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าไม่ work เหมือนก่อนนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยมันยังมีคลาสสิกนะครับมีความคลาสสิกมีความแบบว่า เป็นข้าวสารอยู่อะคือมีแบบว่าการแสดงมี street มีอะไรมากมายในวันถนนข้าวสารนะครับอย่างเนี้ย ไม่เหลืออะไรเลยอะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทัวร์ข้าวสารนะครับว่าข้าวสารยุคใหม่เป็นยังไง อาจจะไม่คึกคักเหมือนสมัยก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นโควิดคนยังไม่ ค่อยเข้ามานะต่างประเทศยังไม่ค่อยเข้ามานะแต่ว่าคือผมคิดว่าความเป็นข้าวสารแล้วมันหายไปมากเลยนะครับโอเควันนี้เราพาทัวร์ข้าวสารกันไป ทุกคนดูดิข้าวสารเป็นไปเร็วดิ มันทำถนนใหม่นะครับแล้วมันเอาเหล็กอะไรมากั้นมันไม่รู้นะครับ นี่เอาเหล็กอะไรมากั้นไม่รู้ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันเหล็กอะไรมากั้นไม่รู้แล้ว ดูดิ มันไม่สวยเหมือนเก่าอ่ะเมื่อก่อนมันดูคลาสสิกกว่านะครับผมว่าด้วยความเป็นข้าวสารอ่ะ อย่างเก่ามันคลาสสิกกว่า นะครับ ตอนนี้ก็เป็นวัน3 ทุ่มกว่า3 ทุ่มกว่าดูแต่ละคน ร้านค้าก็ไม่มีคนนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะ ความเป็นข้าวสารนะครับต้องเป็นแบบว่า ยุคคลาสสิกเนี่ยมันจะมีผู้คนเดินมากมายนะครับส่วนใหญ่จะ ขายของเนี่ยจะมีฝรั่งนักศึกษาและคนไทยเดินเยอะมาก ระหว่างข้างทางเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับผม ดูที่ทุกคน3 ทุ่มแล้วว่ามันยังหลงเหลงอยู่เลยอะ ดูนะครับนี่ อันนี้3 ทุ่มของข้าวสารนะครับปกติ3 ทุ่มของข้าวสารปกติอ่ะมันจะคึกคักมากครับผมแต่อย่างเนี้ย เลิกคึกคักเลย ดูดิ นี่เราเดินไปเรื่อยๆนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับ3 ทุ่มแล้วไม่มีคนเลยข้าวสารเนี่ยถ้าไม่ใช่นัก ท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยคนไทยเนี่ยหาน้อยมากนะครับที่มานั่งกินเบียร์กินเหล้าแถวนี้นะครับ ข้างๆก็จะมีเด็กเข้ามาเรียกแขก ครับเด็กมาเรียกแขกมา เรียกลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ ไม่มีชาวต่างชาติเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ในยามโควิด คือมันไม่สวยเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยสมัยผมมาเดินสมัยตอนมัธยมนะครับผมมาเดินแต่มัธยม ไม่ใช่มัธยมดีมัธยมปลายหรือว่าตอนมหาลัยครับคนยังเยอะนะครับคนเนี่ยเป็นข้าวสารเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมของคนชอบเดิน ไนท์ตลาดไนท์ประมาณนี้เป็นจุดผมว่ามันเป็นตลาดเริ่มต้นของตลาดไนท์ตอนคืนเลยครับซึ่งมีคนเดิน เที่ยวมาเดินกิน ผัดไทยข้างทางมาเดินกินลูกชิ้น มาเดินดูฝรั่งอะไรประมาณนี้ครับคือซึ่งทุกวันนี้มันหาไม่ได้นะครับโอเคมันติดโควิดทำให้ ครับผมกลับกล้องนิดนึงนะครับ โอเคมันติดโควิดก็จริงครับโควิดเนี่ยมันทำให้คนนักท่องเที่ยวต่างชาติหายไปก็จริงครับแต่ว่า คือถึงแม้นักท่องเที่ยวต่างชาติหายไป วัยรุ่นคนไทยเขาก็ชอบมาเดินเที่ยวนะครับเพราะข้าวสารนั้นมันมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายไหนจะเที่ยวไหนจะผับบาร์ไหนจะกิจกรรมข้างทางมาซื้อของนะครับมาซื้อของมาหาของกินอะไรเงี้ยซึ่งอย่างนี้มันไม่มีแล้วอะมันมีท่อเหล็กเที่ยอะไรก็ไม่รู้ดูดิทุกคนดูดิท่อเหล็กเที่ยไม่รู้ว่าคือโอเคผมเข้าใจว่า คือ เขาอยากให้ถนนข้าวสารเนี่ยเจริญขึ้น เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศก็จริงนะครับแต่ว่าคุณลืมอะไรไปหรือเปล่าคุณลืม สิ่งสวยงามในอดีตความคลาสสิกความเก่าความขลังของมันอ่ะผมว่านี่สำคัญนะ ใช่ ถ้าคุณเหมือนลืมรากเหง้าตัวเองอ่ะ คือฝรั่งเขาลืมรากเหง้าแล้วนะเว้ย จริงๆฝรั่งที่มาเที่ยวข้าวสารน่ะส่วนใหญ่เขาจะ backpack มานะครับเขาไม่ได้บอกว่ามาเลิศหรือว่าลังกามาดูลงมานอนโรงแรม5ดาว มา จิบไวน์ริมทะเลไม่ใช่อ่ะเขามาแบบว่า เขาปากต่อปากว่าข้าวสารมีลักษณะเป็นยังไงมีลักษณะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอันเนี้ยบางครั้งชาวต่างชาติต้องการอย่างนั้นเว้ย ก็จะว่ามึงมาเอาเสาเหี้ยอะไรมาตั้งเนี่ยวะ ทำให้มันดูมาทำตั้งทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูก็ไม่เข้าใจ โอเคมันอาจจะดีขึ้นในภายข้างหน้าได้แต่กูไม่รู้ว่า สิ่งที่ ตอนนี้กูรู้สึกคือไอ้เหี้ย ไม่น่ามาเลยอ่ะกูไปเดินตลาดแถวบ้านกูดีกว่า อะไรที่มันเปลี่ยนอ่ะ ก็เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนตาม โลกเปลี่ยนตามโลกาภิวัตน์เปลี่ยนตาม ความทันสมัยแต่ว่าอะไรที่ ดั้งเดิมแล้วดูดีก็มี นะครับผมอะไรที่สมควรเปลี่ยนมึงไม่เปลี่ยนเฮีย อย่างพวกมึงอ่ะแม่งอยู่มา5 ปีแล้วแม่งไม่อยากออกมึงอ่ะสมควรเปลี่ยนแล้วแก่แล้วเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป แม่งอะไรที่แบบว่า แม่ง ไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยนจ้าง โอเคเดี๋ยวผมพาไปเดินอีกซอยนะครับซอยนี้ผมมาเที่ยวประจำเพราะเมื่อก่อนมันมีผับมีบาร์ส่วนจะเป็นผับไทยๆนะครับแบบว่าเต้นอะไรเงี้ยผมพาไปเดินดูครับไป โอเคตอนนี้ผมอยู่ถนน รามบุตรีนะครับซึ่งถนนเนี้ย เมื่อก่อนน่ะมีผับเปิดผับที่แบบว่าวัยรุ่นประเทศไทยชอบมาเที่ยวครับข้าวสารนี่จะเป็นพวกฝรั่งนั่งดื่มเบียร์ใช่ไหมครับแต่ว่า ถนนข้างๆกันเนี่ยซึ่งถนนชื่อรามบุตรีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผับของคนไทย ผับของคนไทยนะครับเพราะว่าผับคนไทยเนี่ย เปิดเพลงไทยบางทีก็แบบว่าโฟกซองบางทีก็อะไรครับเราพาไปดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างไป เป็นไงครับเงียบเป็นไงครับผม มี3 ทุ่มกว่า เนี่ยซอยนี้จะเป็นซอยที่แบบว่าคนไทยชอบมาเที่ยวนะครับ วัยรุ่นไทยชอบมาเที่ยวมากกว่า มันจะเป็นเพลงไทยดนตรีสดอะไรประมาณเนี้ย ทุกวันนี้ครับเงียบมากสมัยก่อนเนี่ยเดินเบียดกันแทบเบียดกันนะครับ แต่ทุกวันนี้โอ้โหเงียบมากถนนรามบุตรีเนี่ยมันจะไปทะลุแถววัดบวร ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เลิกเที่ยวเสร็จก็ไปกินข้าวกันแถวนั้น ทุกวันนี้ดูครับนี่เงียบหมดเลย วันนี้จะเป็นบาร์ฝรั่งครับว่าฝรั่งจะไปนั่งจิบเบียร์อะไรกันนะครับ เนี่ยเงียบหมดนะครับ วันนี้เวลาตอนประมาณ3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มกว่าเนี่ย บางร้านก็ไม่มีคนเลยบางร้านก็ปิดครับเนี่ยบางร้านก็ปิดเงียบเมื่อก่อนบางร้านเนี่ยคนนี้นั่งคนนั่งแน่นเลยนะครับ นั่งแน่นแล้วนั่งเยอะมาก <coughs> โอเคมันอาจเป็นเพราะโควิดยอมรับครับ 70% เลยแต่ว่า ซอยเนี้ยเป็นซอยคุณต้องเข้าใจว่าซอยเนี้ยเป็นซอยที่วัยรุ่นไทยชอบเที่ยว ถ้าเปรียบซอยนี้ก็เป็นแบบว่า RCA ครับ ซึ่งวัยรุ่นไทยชอบเที่ยวผับไทยผับ ดนตรีสดครับ วัยรุ่นไทยชอบมาเที่ยวแต่ว่าอย่างนี้ไม่มีเลยครับ จะบอกว่า รัฐบาลคุณคุมเข้มโควิดก็อาจจะมีส่วนนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ไม่มีคนเลยนะ บางร้านก็ไม่มี โต๊ะก็ไม่มีเลย ครับดู เงียบมาก นี่ครับ พาดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราพา เที่ยวข้าวสารนะครับเที่ยวข้าวสารในมุมที่เปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนไปมากนะครับเปลี่ยนไปมากจากความคิดเดิมผมเที่ยวข้าวสารตั้งแต่ มัธยมปลายครับมหาลัยเที่ยวครับ เพราะว่าข้าวสารเนี่ยมาที่เดียวจบครับมีของกิน มีที่ซื้อของมีที่เดินเล่น มีที่เที่ยว นะครับมากับเพื่อนบ่อยครับมาเพื่อนบ่อยมาก คือแต่ผมไม่ได้มาเที่ยวผับเที่ยวบาร์เป็นหลักนะครับมาที่มาเที่ยวมาเดินซื้อของแล้วมาเนี้ยครับ เพราะเพื่อนอยู่ บริเวณเนี้ยบ่อยเยอะ แล้วก็ไปมาก็ไม่ลำบากมากครับ ดูครับ ดูบรรยากาศนะ ซึ่งไม่มีคน คือไม่รู้ว่าโควิดกลับมาเหมือนโควิดหายไปแล้วเนี่ยกลับมาเดิมมันต้องรอหลายเดือนมากครับที่กว่าจะฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิมเพราะว่า ด้วยเศรษฐกิจด้วย คือนี้ถ้าโควิดหมดไปก็ความ เศรษฐกิจจะเข้ามาละ โอเคเดี๋ยวไปดูตรงนู้นต่อครับ โอเคอันนี้ก็เกือบ ท้ายๆซอยรามบุตรีนะครับผมซึ่งเป็นซอยคู่ขนานกับ ซอยคู่ขนานกับ ข้าวสารนะครับ นี่ซอยรามบุตรีซอยบุตรีเนี่ยมันจะไปโผล่ตรงท้ายซอยเนี่ยไปโผล่ตรงรู้สึกว่าจะเป็นวัดบวรครับวัดบวรเวทวิหาร นะครับ 3 ทุ่ม ก็ยังไม่มีคน แต่ร้านนี้พอมีคนหน่อยครับนี่ฝรั่งนั่งกินข้าวกันคนไทยนั่งกินเบียร์กันครับ โอเค นี่ครับท้ายซอยของซอยบุตรีเนี่ยจะเป็นร้านขายอาหารนะครับ เที่ยวเสร็จหรือว่าเดินช้อปปิ้งเสร็จก็จะมาหากินโจ๊กหากินก๋วยเตี๋ยวหากินอะไรแถวนี้ครับดูครับจะเป็นร้านขายของ ครับผม นี่ครับ นี่ครับร้านขายของร้านนั่งกินด้วย นี่ร้านขายของร้านขายของกินนะครับผมซึ่งเที่ยวเสร็จก็จะมากินนะครับนี่ ตอนนี้เราอยู่ข้างวัดบวรนะครับผมโอเค พอดี จะ เป็นไงบ้างครับวันนี้เราพาทัวร์ถนนข้าวสารโอเคไหมครับผมโอเค อย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งใน2แพลตฟอร์มนะครับในช่อง YouTube แล้วก็ช่องเพจ Facebook นะครับผม ไมลี่ไลฟ์ให้เราด้วยนะครับผมจะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับโอเค ต่อไปเราจะมีคลิปอะไร โปรดติดตามต่อไปนะครับผมวันนี้บ๊ายบาย 4 ทุ่มแล้วกลับบ้านบ๊ายบาย